Good morning to you Good morning to you ตื่นตีห้าไม่เกินจริง โอ้โห นี่หนูว่าตีสองสี่สิบห้าฟ้ายังอึมครึมอยู่เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็รีบตื่นเช้าเพื่อเข้าออฟฟิศเพราะว่าต้องรีบไปส่งลูกไปโรงเรียนต่อค่ะ โอ้ย ออกเช้าแค่ไหนก็ไม่หนีพ้นรถติดคู่กับฝนตกค่ะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งก็อย่าลืมดูแลผิวหน้าด้วยนะคะ เพราะผิวหน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ใช้มายาวนานถึงสามปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่คิดจะนอกใจเนอะถ้าไม่เจอตัวอื่นที่ดีกว่านะคะ เพราะตัวนี้นะแม่งโอ้โหจอยนอนดึกแค่ไหนตื่นมาแม่งก็ไม่โทรมหน้าอิ่มน้ำอิ่มฟูรูขุมขนกระชับสุดๆจ้า และอย่าลืมทากันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนี่ขนาดออกบ้านเช้ามากแดดยังไม่ตื่นนะฉันยังต้องทากันแดดเลยเพราะว่าระหว่างวันเราไปถ่ายคอนเทนต์ออกไปข้างนอกเนี่ยมันโดนแดดเดี๋ยวหน้าไหม้หน้าหมองเป็นฝ้ากระกลัวมากกับการเป็นฝ้ากระเพราะเป็นแล้วมันรักษายากแกอ่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงนะคะเซ็นโทรบ้านของเราอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ตอนนี้ใช้ทำออฟฟิศแล้วเป็นสตูถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้วก็ไลฟ์สดน้องๆที่ออฟฟิศก็ย้ายมาทำงานที่นี่กันหมดแล้วนะคะ หลายคนก็จะบอกแม่บ้านหลังนี้ติดประกาศขายอยู่ไม่ใช่หรอ ขายอยู่ค่ะ สิบสาม ล้านใครสนใจก็ติดต่อมาได้เจ้าที่ดีๆส่งเสริมการทำมาหากินสุดๆไม่แน่นะ ถ้าอยู่ที่นี่แล้วทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะ ก็ไม่ขายแม่งเลยค่ะ เก็บไว้ทำออฟฟิศเก็บไว้ให้เป็นมรดกน้องนานินาโนพอบ้านเนี่ยราคามันก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยที่แถวเนี้ยมันก็เจริญรุ่งเรืองโอ้ยโลตัสเซเว่นซีเจมาร์ทบิ๊กซีคาเฟ่ร้านอาหารโอ้โหตะลงตลาดวัดโรงเรียนทางดงทางด่วนเข้าออกได้หลายทางแม่งเจริญชิบหาย ตอนฉันซื้อนะแม่งมีแต่ป่ากูจะไปเซเว่นทีขับรถไปถึงตลาดสดแต่โคตรไกลตอนนี้หน้าโครงการบ้านมีแม่งทุกอย่างโอ้โหเจริญฉันมีความสุขกับการตื่นเช้าของฉันมากเลยอ่ะเพราะฉันรู้สึกว่าตื่นเช้าแม่งโคตรสดชื่นเลยได้ทำอะไรเยอะแยะมากนะคะอ่ะเวลาเปิดม่านฉันก็ปาไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเหมือนออกกำลังกายไปในตัวบริหารแขนบริหารขานะคะตื่นเต้นนะแกอีกไม่กี่วันก็จะได้ลงน้องปลาคาร์ฟแล้วอ่ะอุ้ยบ้านมันก็จะดูสดชื่นมากกว่านี้อีกนะจ๊ะแล้วเร็วๆนี้ก็จะทำสวนใหม่แล้วลงต้นมงต้นไม้นะคะปูพงปูพื้นเอาไว้นั่งลงนั่งเล่นกินส้มตำส้มตำกินหมูมงหมูกระทะนะคะกูจะควบกล้ำไปไหนเนี่ยเอ้า อ้าวแล้วอีกกระดานแผ่นนั้นกูไม่ปิดไม้ละอ๋อมันล้างบ่อไว้ไงมันก็เลยไม่ได้ปิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้เครื่องกงเครื่องกรองมันดีแล้วค่อยปิดทีเดียวนะจ๊ะไปะทำอะไรคะไปดูน้องเต่าก่อนแกเอียนมินแมวเต่ากลับบ้านอีกแล้วนะคะกูก็อืมมาดูแลมันเหมือนประดังลูกกูไปแล้วตอนนี้นะคะอ่าดูแลเสร็จนับตัวโอเคครบสามตัวนะคะดิฉันก็มาชงกาแฟกาแฟกินดีกว่ายามเช้าเพราะว่าร่างกายต้องการกาแฟหนักมากค่ะเป็นคนที่ติดกาแฟมากกว่าติดผัวอย่างที่บอกอะค่ะทุกคนกินแล้วมันรู้สึกมีความสุขและจอยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนานมากฉันจะเดินจิบกาแฟทั่วบ้านเลยถ้าไลฟ์สดก็จะนั่งจิบกาแฟไปเมาไปไปชั่วโมงอะเปิดกาแฟจะหมดแก้วเดี๋ยวขึ้นไปเช็คความเรียบร้อยด้านบนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆทีมไลฟ์จะมานะจ๊ะแล้วก็มาชงกาแฟเดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะและการตกแต่งบ้านสไตล์ย้อนยุคนะคะที่จอยเนี่ยชอบมากๆออกแบบเองนะคะรู้สึกปลื้มปิ่มปีดีหัวใจเหลือเกินนะคะกูใช้คำศัพท์อะไรวะเนี่ยงงมากนะคะและนี่ก็คือโซนพูลวิลล่าสไตล์ย้อนยุคของเราเป็นระบบน้ำเกลือนะคะว่าให้เด็กๆนั่งเล่นนะคะได้เวลาทำความสะอาดสระอีกแล้วไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ดูดค่ะสะดวกสบายค่ะเดินแม่งให้รอบสระเลยค่ะแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะประหนึ่งว่า เราอยู่ที่ต่างจังหวัดมาพักพูลวิลล่านะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียน้ำมันแล้วก็ขับรถแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่านี่คือบ้านของเราเองนะคะ และนี่ก็คือมุมใหม่ที่ฉันเนี่ยจัดขึ้นนะคะ เอาไว้ทำคลิปถ่ายลงถ่ายรูปสวยไหมคะทุกคนมุมนี้ต้นซากุระซากุใจที่ยกมาจากตึกนะคะทุกคนจ๋าก็เอามาลงที่นี่นะคะ และเรานะคะก็ได้เวลาเตรียมการที่จะขึ้นไลฟ์สดนะคะ พูดคุยแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆตามช่องทางต่างๆ เจอกับจอยได้ทุกวันนะคะเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้าแต่เดี๋ยวนี้รอบกลางคืนก็จะแวบโผล่มาเมาท์มอยด้วยแหละ